รู้หรือไม่ Huawei ก็มีโน้ตบุ๊กเหมือนกัน ว่าแต่จะสู้กับเจ้าตลาดแบรนด์อื่นได้ไหม คุ้มหรือเปล่า ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Huawei MateBook D สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นล่าสุดของทาง Huawei เลยทีเดียวนะ โดยเจ้าตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูที่ทางด้านดีไซน์กันก่อนนะครับ วัสดุตัวเครื่องเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบ Unibody ด้วยนะครับผม ดูที่ฝาหลังกันก่อนนะครับ บอกเลยว่าสัมผัสเนี่ยพรีเมียมมากๆนะ ถ้าไม่รู้ราคามาก่อนนะ คิดว่ารุ่นเนี่ยมากกว่า สี่หมื่น บาทแน่นอนจากงานประกอบของเขานะครับผม ตรงกลางก็มีโลโก้ Huawei ปกตินะครับเสาะร่องลงไปนะ แล้วก็นี่เลยจุดเด่นของเขาก็คือจับไปแล้วนะครับ ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะ เนี่ยครับผมเนี่ย ขนาดมือเปียกๆนะเนี่ยจับไป เนี่ยครับผม สวยงามมากๆ ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแกนฝาพับนะครับ ขนาดใหญ่ หนึ่ง แกนอยู่ตรงนี้นะส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ อันนี้ทางด้านขวามือตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A สอง ช่องนะครับ แล้วก็รูเสียบหูฟังแบบ Headset สามจุดห้า หนึ่ง รูนะ ส่วนทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นแบบ พี ดี ด้วย ก็คือตรงนี้เป็นที่เสียบสายชาร์จ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type A นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต HDMI ปกตินะครับ ส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ก็เรียบๆนะ แต่มีการเซาะร่องไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับขึ้นลงนั่นเองนะ ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางรองขนาดใหญ่เลยนะ อยู่มีตรงนี้แถวหนึ่งแล้วก็ด้านล่างอีกสองแถวนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์บอกว่าตัวเครื่องเนี่ยใช้ Windows สิบ แท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์การ์ดจอ Radeon ของทาง เอ เอ็ม ดี นั่นเอง ส่วนลำโพงนะครับก็อยู่ตรงนี้ซ้ายขวาปกตินะ เป็นแบบสตูดิโอขนาด สอง วัตต์ด้วยกัน สำหรับสเปคเจ้าตัว Huawei Mate D สิบห้า เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู สี่ Core แปด เฉดนะครับผม การ์ดจอตัวนี้เป็นแบบ on board นะครับ ก็คือตัว Vega แปด ธรรมดานั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM แปด กิก นะครับ เป็นแบบ Dual Channel ฝังบอร์ดมาเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ความจุนะครับ มีทั้ง เอส เอส ดี แล้วก็ Hard Disk ธรรมดา โดยแบ่งเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับ เป็นแบบ พี ซี ไอ อี ด้วยขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก พร้อมกับ Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์นะครับผม ตัวนี้หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี เป็น Panel ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกตินะครับผม ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเจ้าตัวนี้นะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้ แล้วก็ Office สามหกห้า ด้วยนะครับผม มาต่อที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ สังเกตว่าหน้าจอของเจ้าตัว Huawei เครื่องเนี้ยบางมากๆเลยนะ ขอบจอ ด้านบนด้านข้างเนี่ยบางนะครับ สังเกตว่าไม่มีกล้องเว็บแคมนะ หายไปแต่ไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปบอกกันอีกทีนะครับ โดยสัดส่วนพื้นที่หน้าจอทั้งหมดเนี่ยสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มาดูทางด้านตรงคีย์บอร์ดกันบ้างดีกว่านะครับ สังเกตว่าเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบธรรมดานะ ไม่มี numpad มาให้นะครับผม แล้วก็กล้องเว็บแคมที่หายไปมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ระหว่างปุ่ม เอฟ หก กับ เอฟ เจ็ด นะครับ ก็คือกดตรงนี้ ก็จะเด้งออกมาละเนี่ยเลยเป็นกล้องเว็บแคมซ่อนอยู่ตรงใต้คีย์บอร์ดนั่นเองเป็นแบบ pop-up นะครับผม ความละเอียด หนึ่ง ล้านพิกเซลด้วยกันนะ แล้วก็ touchpad นะครับก็อยู่ตรงกลางหน้าจอพอดีนะ ขนาดก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ ส่วนสติ๊กเกอร์ตัวนี้ครับเป็น Huawei Share นะ ไว้สำหรับใช้งานร่วมกับมือถือ Huawei ด้วยกัน ไว้สำหรับเชื่อมต่อไร้สายนั่นเอง ด้านมุมบนขวาตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะ พร้อมกับเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าช่องระบายความร้อนมันหายไปไหนนะครับเขาย้ายไปอยู่ที่ใต้แกนฝาพับตรงนี้นะครับผม ซึ่งการทำแบบนี้ก็ทำให้ดีไซน์เครื่องมันบางลงได้นั่นเองนะ นอกจากนี้นะครับการเปิดปิดเครื่องนะสังเกตว่าแกนฝาพับของเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเครื่องเนี่ยทำงานได้ค่อนข้าง smooth มากเลยทีเดียวนะครับนี่เลยแล้วก็กางได้สุดประมาณนี้นะครับกางมากกว่านี้ไม่ได้ละสำหรับการทดสอบเล่นเกมนะครับทีมงานได้ลองเล่นกับเกม Dota ทู แล้วก็ ซี เอส จี โอ นะครับภาพเนี่ยปรับเป็นแบบ Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็นแบบกลางๆนะครับ Dota ทู เนี่ยได้ เอฟ พี เอส เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ ต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด สูงสุดที่ เจ็ดสิบแปด นะครับผม ส่วน ซี เอส จี โอ นะครับ เอฟ พี เอส เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ต่ำสุด สี่สิบสี่ แล้วก็สูงสุด เก้าสิบสาม ด้วยกันนะ โดยรวมก็ถือว่าเจ้าตัว Huawei Mate d15 เครื่องเนี่ยก็พอเล่นเกมเบาๆได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ส่วนอุณหภูมิสูงสุดตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ แปดสิบหก องศาด้วยกันนะ โดยจะร้อนตรงบริเวณด้านบนคีย์บอร์ดตรงเหนือปุ่ม เอฟ สอง เอฟ สาม ตรงส่วนบริเวณนี้นะครับจะร้อนนิดหนึ่งนะ แต่อุณหภูมิตัว ซี พี ยู เนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้ร้อนมากอะไรเท่าไหร่ ทางด้านแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่ทดสอบเปิดดู YouTube นะครับผม ปรับแสงเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองขีดนะ สามารถดู YouTube ต่อเนื่องนะครับ ผ่าน Wi-Fi สูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมง เก้า นาทีด้วยกัน สำหรับผลทดสอบ เอส เอส ดี เอ็ม ทู เครื่องนี้นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ประทับใจมาก ก็คือได้ค่าการอ่านนะครับ ค่า read อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ค่าเขียนนะครับ write อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เมกะไบต์ per sec เลยทีเดียว ถือว่าเจ้าเครื่องเนี่ยให้ เอส เอส ดี เป็นของ Samsung มาเกรดค่อนข้างดีเลย ถัดมามาทดสอบฟีเจอร์เจ้าตัว Huawei Share กันบ้างนะครับ ซึ่งในมือของผมนะครับ ตอนนี้ก็ถือ Huawei Mate สามสิบ Pro ห้าจี รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบใช้ Huawei Share กันดูนะครับ เปิด Bluetooth เอ็น เอฟ ซี อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามือถือเนี่ยมาวางไว้ตรงสัญลักษณ์ Huawei Share อย่างนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับก็จะขึ้นขึ้นมาว่าเราจะเชื่อมต่อกับเจ้า MateBook เครื่องนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็กด Connect ไปนะแล้วก็รอมาเชื่อมกับเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ screen mirror ขึ้นไปบนโน้ตบุ๊กนะครับนี่เลยเห็นไหมครับเมื่อเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถส่งไฟล์จากมือถือไปยังเจ้าตัวเครื่องโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำการส่งไฟล์ให้ดูนะ อันนี้ก็คือไฟล์ในมือถือนะครับ รูปในมือถือเดี๋ยวเราลองติ๊ก แล้วกดย้ายเนี่ยครับไปไว้ในโฟลเดอร์ ก็จะ transfer เรียบร้อย ถือว่าสะดวกมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียบสายอะไรให้ยุ่งยาก แต่ใช้ได้กับมือถือ Huawei เท่านั้นนะ ถัดมานะครับเรามาลองแกะอัปเกรดเจ้าเครื่อง Huawei MateBook D สิบห้า เครื่องนี้กันดูนะครับ ซึ่งหัวน็อตของมันน่ะจะเป็นดาวหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งต้องมีไขควงเฉพาะนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไขควงหกเหลี่ยมที่เรามีอยู่ แล้วก็ต้องมีบัตรแข็งๆหนึ่งใบนะครับสำหรับเซาะร่องเครื่องนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการแกะให้ดูกันว่าข้างในเจ้าเครื่องเนี้ยมันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับ มาลงมือแกะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องปิดเครื่องก่อนนะ เมื่อทำการไขน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็ค่อยๆดึงตรงนี้นะครับ แกนฝาพับขึ้นมานะ สังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะป่องขึ้นมาละ แล้วก็ทำการเอาบัตรนะครับ ค่อยๆเซาะร่องตรงนี้นะครับ นี่เลย ค่อยๆนะ อย่าทำเร็วนะครับ เดี๋ยวแกนล็อกมันจะหักนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยดึงออกมาได้แล้วนะครับผม ฝาหลังเนี่ยนะครับ ก็เป็นโลหะเช่นเดียวกันนั่นเองนะ เดี๋ยวขอเก็บฝาหลังก่อนนะครับผม อ่ะ มาดูที่ด้านในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เลย สังเกตว่าตัวเครื่องนะครับจะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เป่าออกตรงใต้แกนฝาพับนั่นแหละ แล้วก็มี heat pipe เส้นใหญ่เลยหนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับ เป็นยี่ห้อ Samsung นะครับผม ส่วน ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้เท่าที่เช็คมาเป็นของ ดับเบิลยู ดี นะครับหนึ่งเทราไบต์ แบต Huawei ตัวนี้ให้มาขนาดอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิแอมป์ส่วนการอัปเกรดแรมเริมอะไรพวกเนี้ยบอกเลยว่าไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ เพราะว่าเขาฝังบอร์ดมาเลยนะ การอัปเกรดนะครับสำหรับเจ้าตัว MateBook ดี สิบห้า เครื่องนี้นะก็คงทำได้เพียงแบบต้องเปลี่ยนอันเก่าออกแล้วใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ เช่นถอดฮาร์ดดิสก์อันนี้ออกไปใส่ เอส เอส ดี แทนนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนขนาด เอ็ม ทู จาก สองร้อยห้าสิบหก เป็น ห้าร้อยสิบสอง หรือว่าหนึ่งเทแบบนี้ก็ได้เช่นกัน พูดง่ายๆคือหากจะอัปเกรดก็คือต้องถอดอันเก่าออกนั่นแหละนะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ เรามาดูอะแดปเตอร์ของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันบ้างนะ สังเกตว่าเนี่ยโอ้โห ขนาดเล็กมากเลยทีเดียวนะครับ เหมือนอะแดปเตอร์มือถือเลยนะครับ เป็นแบบ C to C ด้วยนะครับ ก็คือสายที่เขาให้มาเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ถือว่าโอ้โหยาวเหมือนกันนะ ยังไม่สุดเลยนะครับ C to C แล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยรองรับไฟได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับ ก็คือในกล่องเนี่ยมีมาให้แค่นี้เลยนะอะแดปเตอร์สายชาร์จแล้วก็ตัวเครื่องโน้ตบุ๊กสรุปนะผมสำหรับเจ้าตัว Huawei MateBook D สิบห้า เครื่องนี้นะครับ ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กสายทำงานหน้าจอใหญ่แล้วก็บอดี้พรีเมียมนะครับผมบอกเลยว่าในราคา rate ไม่ถึง สองหมื่น บาทเนี่ยหาโน้ตบุ๊กที่งานประกอบพรีเมียมแบบเนี้ยยากนะครับ ซึ่งงานประกอบของเจ้า matebook D สิบห้า เครื่องนี้เนี่ยเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กราคา สี่หมื่น ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะครับผมส่วนทางด้านสเปคนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาใช้งานเล่นเกมหรือว่าทำงานหนักๆเนี่ยแนะนำไปดูรุ่นอื่นที่ใช้ ซี พี ยู เป็นรหัส H แล้วก็มีการ์ดจอแยกจะดีกว่า แล้วก็เจ้าตัวนี้อาจจะมีข้อสังเกตอีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างน้อยนะครับผม ก็คือไม่มี เอส ดี card reader แล้วก็ไม่มีพอร์ต แลน ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะใช้ก็ต้องไปหาซื้อฮับมาต่อเพิ่มเอาเองนะส่วนใครที่อยากได้เจ้าตัว matebook D สิบห้า เครื่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีให้ Pre-order แล้วที่ร้าน เจ ดี Central นะครับผม ซึ่งถ้า Pre-order ตอนนี้นะจะได้ส่วนลดอีก สองพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับได้กระเป๋าแล้วก็เมาส์ไวเลสเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองนะ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบ กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินบอลขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย